สวัสดีครับพบกับผมกบไทยในเกาหลี วันนี้มีงานถอนหญ้าบริเวณข้างต้นองุ่นนะครับเพื่อนๆหญ้ารกมากเลยครับ ตรงนี้จะต้องนั่งถอนเอานะครับเพื่อนๆเพราะว่าใช้เครื่องตัดหญ้าไม่ได้ครับ เพราะว่าเราปู ไอ้ที่ว่าเขาเรียกอะไรนะผ้ารองพื้นอย่างนี้ครับ เดี๋ยวใบพัดมันอาจจะเกี่ยวผ้าได้ครับ ก็เลยต้องใช้มือถอนแบบนี้นะครับ ยุงก็เยอะครับเพื่อนๆนะครับยุงเยอะมากเลยครับ เป็นป่า ก็นั่งถอนไปแบบนี้นะครับ ช่วงเช้าจะทำได้อยู่ครับ ช่วงบ่ายทำไม่ได้แล้วครับ อากาศร้อนครับเพื่อนๆถอนแบบนี้แล้วครับ นั่งค่อยๆถอนไปครับ องุ่น ถอนแล้วเราก็กองไว้ตรงนี้ก่อนครับแล้วค่อยเอาไปทิ้งครับเพื่อนๆนะครับ ถอนไปเรื่อยๆครับ หลังจากเสร็จจากให้อาหารน้องวัวครับ ตรงนี้ก็ดีหน่อยครับ มันจะเป็นร่มไม้บังครับ แต่ช่วงบ่ายมาก็คือ พระอาทิตย์ส่องไปอีกทางก็จะร้อนแล้วครับ ตอนเช้าก็ต้องทำไปครับเพื่อน นี่ครับ หญ้ารกมากครับพอช่วงหน้าหนาวนี่จะไม่มีหญ้าเลยนะครับ มีแต่หน้าร้อนครับ หน้าร้อนเยอะหญ้า ยุงก็เยอะ กว่าจะถอนเสร็จคงใช้เป็นไข้เลือดออกพอดีครับ ยุงเยอะเกินครับเพื่อนๆ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ใครที่เข้ามารับชมคลิปก็ขอให้รวยๆปังๆเฮงๆทุกคนนะครับผม